สวัสดีครับผมโตจากช่องสิงโต Channel ก็สวัสดีน้องๆด้วยนะคะวันนี้ผมจะมาเล่นเกม Voodoo doll เป็นเกมตุ๊กตาผีตุ๊กตาวูดูนะครับเราไปดูกันเลยอ่าเนื้อเรื่องเป็นอ่าเป็นของเจ๊ผู้หญิงคนนี้นะครับซึ่งผมเรียกว่าเจ๊แดงแล้วกันครับมีคนแบบว่าเบียดเบียดเจ๊แดงลงรถนะครับเจ๊แดงก็สาดนะครับ <laughs> ไฟฟ้าช็อตตะแหนวตะแหนวเลยครับ <laughs> ครับต่อมาครับต่อมาเจ๊แดงใช่ว่าจะโหดไปเสมอไปครับอ่ามีช่วยคนด้วยครับเราจะทำไงครับอ่าผมจิ้มไปที่เท้าครับอ่าสะดุดข้อเท้าตัวเองอ่าเจ๊แดงช่วยคนไปแล้วครับหนึ่ง complete นะครับ day หนึ่งครับอ่า step ต่อไปนะครับต่อมาเจ๊แดงควงแฟนเดินมาสวนสาธารณะครับเจ๊แดงก็เห็นแฟนไลท์ไลท์ผู้หญิงครับอ่าเจ๊แดงผมก็เลยจิ้มไปที่หัวครับอ่าแฟนเจ๊แดงชอบแล้วก็หลงเจ๊แดงมากเลยครับอ่าต่อไปเป็นฉากจุ๊จีกันนะคะอ่าครับผมจะตั้งชื่อให้ลุงคนนี้ชื่อว่าลุงฟ้านะครับอ่าต่อมาลุงฟ้าอ่าจูจีกับจิ๊กนะครับในห้องนอนซึ่งเจ๊แดงเดินเข้ามาเห็นพอดีครับทีนี้จะทำยังไงต่อครับทีนี้ <laughs> ทีนี้เราจิ้มตรงไหนดีนี่จิ้มตรงแขนโอ้โหแขนหักครับแขนลุงฟ้าหักข้างซ้ายข้างขวาตามโอ้โหลุงฟ้าไม่รู้ทำไงโอ้โหเจ๊แดงอย่าทำลุงเลยเจ๊แดงลุงเป็นแฟนเจ๊แดงนะแฟนยังไงโอ้จิ๊กมานอนอยู่ห้องนอนเนี่ยแกแกโอ้โหผมจี้ไปที่หำครับก็ตายไป <laughs> ครับมาดูฉากต่อไปนะครับอ่าเจ๊แดงควงกับอ่าลุงฟ้ามาครับลุงฟ้ามองเห็นสาวครับโอ้โหสวยปิ๊งเจ๊แดงโกรธมากครับเอาตุ๊กตามาดูแทงมือครับแทงมือมือมือลุงฟ้าโอ้โหเจ๊แดงเป็นแบบยางยืดครับต่อยลุงฟ้าไปทีเดียวน็อกเลยครับ <laughs> โอ้โหโหดอย่างนี้ลุงฟ้าจะรับมือไหวหรือเปล่าเนี่ยครับฉากต่อมาลุงฟ้าคุยกับสาวที่ออฟฟิศนะครับเจ๊แดงจิ้มไปที่หัวโอ้โหลุงฟ้าอ้วกแตกครับอ้วกเป็นอ่าเป็นพิษสีเขียวครับน้องๆครับฉากต่อมานะครับโอ้โหลุงลุงฟ้ากดไลค์สาวเยอะครับเจ๊แดงหันหน้ามาพอดีจิ้มไปที่มือโอ้โหโทรศัพท์ระเบิดตกไปแล้วครับลุงฟ้าชักกระแนวกระแนวโอ้โหจะรอดไหมเนี่ยแต่ก็รอดมาทุกอย่างครับฉากต่อมาครับลุงฟ้าออกจากบ้านย่องออกจากบ้านครับเจ๊แดงเห็นย่องออกจากบ้านใช่ไหมเจ๊แดงจิ้มไปที่เท้าสะดุดหัวฟาดกับบันไดรถ <laughs> ร้องไห้เจ๊เจ๊แดงนี่โหดจริงๆนะเจ๊แดงผมว่าลุงฟ้าน่าจะตายตั้งแต่รอบแรกแล้ว ครับฉากต่อมาลุงฟ้าเดินมาเจ๊แดงเห็นลุงฟ้าเจ๊แดงเห็นลุงฟ้าจะเกิดอันตรายตกร่องน้ำโอ้โหเจ๊แดงช่วยไว้ทันนะครับจังหวะนี้เป็นขายางยืดของลูฟี่เลยครับ <laughs> ไม่ใช่คนธรรมดาหรือว่ากินผลอะไรมาเนี่ยผลปีศาจมาแน่เลยครับน้องๆครับ พอตกดึกครับเจ๊แดงมองไม่เห็นลุงฟ้าครับก็เลยจิ้มไปที่หัวอ่าลุงฟ้าก็เลยมาหาเจ๊แดงแล้วกอดกันอย่างมีความสุข complete อ่าไปฉากต่อไปเลยครับอ่าฉากนี้นะครับอ่าเจ๊แดงย่องมาข้างหลังลุงฟ้าครับคิดว่าลุงฟ้าจะแอบมีกิ๊กแน่ๆเลยอ่าเจ๊แดงจิ้มไปที่แขนหนึ่งทีนะโอ้โห อะไรเนี่ยจิ้มไปที่แขนทำไมตาบอด <laughs> อะไรงงมากเลยครับอ่าเจ๊แดงย่องครับย่องต่อครับอ่าแล้วเจ๊แดงเห็นลุงฟ้ากับโจรทำอะไรอยู่เจ๊แดงก็เลยจิ้มไปที่ขาเตะโจรโอ้โหกระเด็นกระดอนขึ้นหลังคา <laughs> เจ๊แดงนี่โหดจังเลยอ่าฉากต่อมาครับหลังจากเตะโจรนะโจรวิ่งอ่าไล่ฟันลุงฟ้าเนี่ยโอ้โหไล่ปืนยิงเลยครับเจ๊แดงอ่าใส่ตุ๊กตาวูดูที่เท้านะครับให้โจรสะดุดล้มไปแล้วอ่าโจรวิ่งมาทันครับทีนี้โจรจะยิงโจรจะยิงลุงฟ้าเจ๊แดงงัดไปที่หัว <laughs> หัวลุงฟ้าใหญ่มากเลยครับทุบโจรทีเดียวเป็นตับแตกเลย ฉากต่อมาครับโจรวิ่งไล่มาเจอกับเจ๊แดงเจ๊แดงก็เลยจิ้มไปที่เท้าเตะโอ้โหเป็นลูกเตะยางยืดของลูฟี่ไปเลยครับเจ๊แดงที่โหดจริงๆเลยครับ <laughs> อ่าฉากต่อมานะครับลุงเปลี่ยนช่องนะครับเจ๊แดงเลยโกรธมากเออจิ้มไปที่หัวหลับไปทีนึงเลยเจ๊แดงจะดูหนังรู้ไหมลุงก็หลับไปสิ ฉากต่อมานะครับเจ๊แดงนั่งดูหนังโรแมนติกนะหนังรักเออเกลียดมากครับเจ๊แดงเลยจิ้มไปที่หัวทีนึงโอ้โหหัวหัวโรหนังโรแมนติกในหัวชนกันครับวิ่งหนีกันเลยครับครับฉากต่อไปนะครับลุงฟ้าทำกับข้าวครับแต่เจ๊แดงโอ้ไม่ชอบเลยไม่ชอบผักเลยฉันอยากกินเนื้อเจ๊แดงเลยจิ้มไปที่แขนปัดผักออกไปเอาเนื้อมาทำแทนโอ้โหสั่งได้ดั่งใจเลยครับเจ๊แดงเนี่ยเจ๊แดงเป็นแม่มดหรือเปล่าเนี่ย เจ๊แดงโทรคุยกับเชฟครับอ่าพิซซ่ามาส่งหน่อยไม่ได้ดั่งใจใช่ไหมนี่จิ้มไปที่หัวครับโอ้โหพิซซ่าระเบิดพิซซ่าระเบิดไหม้หัวเชฟเลยครับ ครับฉากต่อไปนะครับห้องนอนนี่ป้าแดงป้าแดงกับเจ๊แดงเปิดประตูไปเจอลุงฟ้ากับกิ๊กผมว่าควรเลิกได้แล้ว โอ้โหลุงเจ๊แดงจิ้มไปลุงฟ้าเตะกิ๊กตกลงไปตึกด้านล่างน่าจะตายแล้วครับ ลุงฟ้านี่ก็โหดเกินเจ๊แดงก็ยิ่งโหดยิ่งกว่าฉากนี้ครับโอ้เจ๊แดงวิ่งไล่กิ๊กของลุงฟ้านะครับนี่จิ้มไปที่เท้าเดินกลับหลังเจ๊แดงเตะอีกรอบครับ เตะทีหงายเลยครับโอ้โห เจ๊แดงก็เลยกลับมาทะเลาะกับลุงฟ้าใหญ่ครับเจ๊แดงก็เลยปัดไปที่แขนครับอ๋อลุงฟ้าก็เลยขอโทษขอโพยเจ๊แดงจะไม่ทำอีกแล้วผมว่าควรเลิกได้แล้วนะนิสัยแบบนี้ เจ๊แดงเจ๊แดงเห็นโจรวิ่งราวครับเจ๊แดงทำยังไงกับโจรครับปัดไปที่เท้าแล้วจนโอ้โหโจรวิ่งไปชนอ่ะที่กั้นอะไรก็ไม่รู้นะที่กั้นที่กั้นก่อสร้างนะครับอ่าฉากต่อไปนะครับเจ๊แดงกำลังรอสั่งอาหารนะครับมีหญิงเสื้อฟ้านะครับมาแซงคิวเจ๊แดงเจ๊แดงปัดที่หัวโอ้โหไส้กรอกติดคอตายเจ๊แดงนี่โหดจริงๆเจ๊แดงเรา ครับตัดมาที่ฉากออฟฟิศนะครับโอ้โหเจ้านายสั่งเจ๊แดงทำงานไม่ดีเลยเจ๊แดงแก่แล้วนี่ลืมอะไรนี่เจ๊แดงก็ปัดไปที่หัวโอ้หันใจไม่ออกเจ๊ตายไปแล้วโอ้โหเจ๊แดงเจ๊แดงได้ฆ่าหัวหน้าไปเรียบร้อยแล้วในออฟฟิศนะครับอ่ามีเพื่อนมาหลอกล้อเจ๊แดงเจ๊แดงก็เลยทำกาแฟโหดโหดมากอ้าทำให้ทำให้เพื่อนร่วมงานกินกาแฟที่ร้อนมากครับจนพ่นไฟออกมาโอ้เจ๊แดงเราโหดมากครับเจ๊แดงเราตัดฉากมาที่ตอนเที่ยงเจ๊แดงกำลังกินฮอทดอกอยู่ทีนี้มีคนทะเลาะกันข้างๆเจ๊แดงเจ๊แดงเลยจิ้มไปที่หัวเลยครับโอ้โหทำไงโอ้โหพูดไม่ออกเลยครับโอ้โหเพื่อนข้างๆถึงกับพูดไม่ออกเลยครับเพราะว่าเจ๊แดงใส่เวทมนต์ไม่ให้พูดนะครับเจ๊แดงมาห้างสรรพสินค้ามาร์เก็ตนะครับโอ้มีคนแซงคิวครับเจ๊แดงจะทำไงเจ๊แดงจิ้มไปที่แขนครับโอ้คนเข้าไปซุปเปอร์มาร์เก็ตโอ้โหแขนขาดประตูตัดแขนขาดครับเจ๊แดงอย่างโหดเลยครับน้องๆอย่าหาทำนะครับต่อมาตัดไปที่จุดอ่ารอรถบัสนะครับรถบัสเสียนะครับเจ๊แดงจะทำไงให้รถบัสเสียที่วิ่งออกไปได้ครับเจ๊แดงก็เลยจิ้มไปที่แขนครับให้คนอยู่ข้างๆเจ๊แดงช่วยเข็นนะโอ้เจ๊แดงนี่ใช้คนเป็นจริงๆตัวเองก็มาไม่ไปช่วยอย่าหาทำน้องต้องไปช่วยนะครับ ครับตัดมาวันที่สามโอ้เจ๊แดงโดนเจ๊แดงมองเห็นคนโดนสุนัขวิ่งไล่ครับเจ๊แดงเลยช่วยครับโอ้หัวโตครับโอ้โหทับสุนัขตายตายคาที่เลยเจ๊แดงนี่โหดจริงๆครับ โอ้ตัดมาที่ถนนย่านกรุงเทพครับเจ๊แดงมองเห็นโจรครับโจรวิ่งหนีครับคนละวิ่งหนีเจ๊แดงก็ช่วยช่วยยังไงช่วยให้โจรวิ่งหนีไปได้อ้าวไม่น่าใช่ครับโจรรถระเบิดเจ๊แดงช่วย